<coughs> อะไรนะ ดำไปดักหาตายายที่วัดเพื่อที่จะถ่ายภาพเอามาลง เรื่องนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอาชญานิยาย นะครับทุกท่าน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง การที่ดำจะกลับ มาหาคนในครอบครัวเพราะสิ่งนี้นี่เองเหรอ คือ ดำจะไปดักถ่ายรูปตายายเพราะวันนี้มันรู้ว่าตายายจะไปวัดอ๋อ รู้ว่าตายายไปวัด ก็เลยจะไปดักรูปถ่ายรูปตายายเพื่อเอาจะเอามาล้างแค้นไอ้ไหล อ๋อ ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ จริงหรือไม่จริงอะไอ้ไหลมันมโนไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเห็นไหลมันพูดอยู่เมื่อกี้เนี้ย นะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ถ้าเขาไปถ่ายรูปก็ถ่ายได้พ่อแม่เขาไง เข้าใจป่ะ FC แต่ FC ก็พิจารณาเองแล้วกัน อันนี้ผมพูดดักไว้ก่อนนะ FC พิจารณาเองแล้วกันว่า ถ้ามันเป็นอย่างที่ไอ้ไหลพูดจริงอ่ะ มันคืออะไร มันคือแผนหรือคืออะไร นะครับ มันก็เหมือนกันแหละ FC ครับ เหมือนกันนะคือตอนเนี้ย ถ้าอีดำกลับมาหาตากับยายเนี่ย ทัวร์ก็มาลงตากับยายใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกันอ่ะเหมือนไหลแหละ ก็เข้าไปหาแม่นางเอกก็ทัวร์ไปลงแม่นางเอกเหมือนกัน เพราะ FC เยอะที่เขาไม่เอาไม่ไหลมันก็เหมือนกันตอนเนี้ย จริงป่ะ นี่พูดตรงๆนะไอ้ไหลบอกว่ายูทูบเบอร์ย่อไปแล้วไอ้ไหลเอามาเปรียบเทียบนะว่ายูทูบเบอร์ย่อไปแล้วออกไปแล้ว แล้วจะกลับมาหาแม่นางเอก ทัวร์ลงใครทัวร์ก็ลงแม่นางเอกมันก็เหมือนกัน ไอ้ไหลเนี่ยเมื่อก่อนเคยด่าลุงป้าถ้ามันจะกลับไปหาป้า ทัวร์ก็ลงป้าเหมือนกันอันนี้ก็เข้าใจได้ นะนี่คือสิ่งที่ไหลมันพูดมันก็เหมือนกัน แต่วันเนี้ย ที่ดำมันทำเนี่ยที่กลับไปหาตายายเนี่ย ถ่ายภาพจะไปถ่ายภาพตายายเพื่อเอามาลงเนี่ย ทัวร์ลงใคร ทัวร์ก็ลงตายาย ทัวร์ก็ลงมันนั่นแหละ จริงไหมครับสี่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่หรอก นะครับผมเชื่อว่าไม่ใช่หรอก นะ ไหลมโนไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นะครับ ไหลมันจะมโนไปเองเปล่าอันนี้เราไม่รู้ นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างที่ไหลพูดก็เข้าล็อกอะ เข้าทางเลย ถ้าไปถ่ายรูปตารูปยายก็คือเข้าทางเลย นะ เพื่ออะไรครับไปถ่ายรูปตารูปยายเพื่อจะมาขึ้นหน้าปกไลฟ์สดหรือคลิปต่างๆนานา อันนี้ก็เข้าทางเลย นะ คืออีดำรู้ไง อีดำรู้ไงว่าตายายไปวัดก็เลยไปดักรอตารอยายที่วัด ตามที่ไหลมันเล่านะ นะครับ เพื่ออะไรให้แม่นางเอกเจ็บใจ เพื่อให้ไหลเจ็บใจ นี่คือกระบวนการที่ทำร้ายไหล ให้ไหลเจ็บใจเหรอ ให้ไหลช้ำเหรอ นะครับ แต่ถ้าเข้าไปถ่ายรูปด้วยกัน มันก็ไม่ผิดหรอก มันดูที่เจตนาไง เจตนาคืออะไรอ่ะ เจตนาคืออะไรอ่ะ เจตนาของดำคืออะไรแค่นั้นแหละเราก็ต้องมองเจตนาว่าเจตนาของดำคืออะไร นะครับ พวกเราคงจะมองเจตนาออกจริงไหมใครมองออกว่าคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเจตนาของอีดำคืออะไร ที่จะไปดักรอตากับยายที่วัดที่ไปทำบุญ นะครับ FC นะเพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้แผนการที่จะทำร้ายไหล นะครับที่ไปดักรอตายายที่วัดเพราะเมื่อคืนนี้มันออกมาด่าไหลเต็มที่เลย นะครับ ออกมาด่าไหลออกมาว่าไหลเห็นปะ เต็มกราฟเมื่อคืนเนี่ยเต็มกราฟ เพราะฉะนั้น อีดำเนี่ยเกลียดไอ้ไหลจัดเลยอะนะเกลียดไอ้ไหลจัดเลยอะนะครับ มันก็เลยที่จะวางแผน มันก็เลยคิดที่จะวางแผน เพื่อให้ ไอ้ไหลเนี่ย โกรธ ที่มันไปถ่ายรูปตาแล้วเอามาไลฟ์สด นะครับไม่ผิดหรอกครับ ทางกฎหมายไม่ผิดหรอก พ่อแม่ ถ้าเอาขึ้นหน้าปกอะนะครับ แต่มันผิดใจคน นะผิดใจ FC ผมบอกเลยนะ ถ้าไอ้ดำทำงั้นจริงๆนะโอ้โห FC พอตอเนี่ย นะครับทัวร์ลงไอ้ไหลยับ จริงๆ ถ้าไอ้ดำทำงั้นจริงๆนะทัวร์ลงไอ้ไหลยับเลยทัวร์ลงตายายยับเลยนะ ถึงจะมีการถอนการติดตามไปนะ FC เขาไม่สนใจหรอกว่า อีดำจะวางแผนหรือไม่วางแผนเขามองภาพแล้วคืออ๋อ เขามองภาพแล้วคือ จะกลับไปจูบปากกันไง บางคนเขาไม่ได้มาติดตามเราทุกคลิป นะ แล้วบางคนเขาไม่ได้ไปดูไอ้ไหลอย่างเงี้ย บางคนเขาไม่ได้ไปดูไอ้ไหลไอ้ไหลมันพูดดักไปแล้วบางคนเขาไม่ได้เข้าไปดูไง FC แม่ทีนี้เขาเห็นภาพปุ๊บเขาก็ โอ้โบะเชะ นะครับเขาก็ไม่พอใจแหละทีเนี้ย FC พอตอก็ถอนการติดตามมันเยอะแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าไอ้ดำทำงั้นจริงๆนะ แต่ทำไมไหลต้องออกมาพูดดักก่อนเหรอเหมือนไอ้ไหลมันจะรู้อะไรมา ว่าไอ้ดำต้องไปดักรอตายายที่วัดแล้วก็ไปถ่ายรูปเอามาขึ้นหน้าปกเหมือนไหลมันรู้อะไรมานะ ทุกคน นะครับ อีดำมันร้าย นะ อีดำมันร้ายบอกไว้ให้ ร้ายจัดเลยแหละผมบอกสีไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่ธรรมดาเลย ผู้หญิงคนนี้แม่งแผนการแม่งในหัวนะครับ ถ้ามันทำอย่างที่ไหลพูดจริงๆนะ ทัวร์ลงยับตายายอะนะ ถ้ามันทำงั้นนะมันได้นกสองตัวนะอีดำอะนะครับ มันคิดว่าทำงั้นไปทำงั้นไปเนี่ยเพื่อให้แม่นางเอกไม่พอใจ เพื่อให้ไอ้ทัวร์ลงไอ้ไหล เพื่อให้ทัวร์มาลงตากระยายโอ้โหมันได้นกสามตัวเลยนะ ถ้ามันทำงั้นจริงอะนะครับ มึงก็ต้องไอ้ไหลมึงก็บอกตายายดีว่าไม่ให้ถ่ายรูปไม่ขอถ่าย บอกไปเลย ถ้าไม่อยากทัวร์ลงมึงโทรไปหายายสิ ลงมึงโทรไปหายายเลยยายไม่ต้องให้อีดำมันถ่ายรูปนะแม่ แม่ ไม่ต้องให้ดำถ่ายรูปนะแม่ เดี๋ยวแม่ทัวร์ลงนะแม่ นะ เดี๋ยวแม่ทัวร์ลงนะแม่แม่ให้ดำมันถ่ายรูปนะแม่มันก็พูดไปดักตายายไปสิ พออย่าให้ดำมันถ่ายรูปนะพอ เดี๋ยวทัวร์จะลงพอนะพอมึงก็โทรไปดักสิ แค่นั้นจะไปยากทำไมจริงป่ะ มึงรู้ว่ามันมาแผนไหนมันก็ดักกันแผนนั้นแหละจริงป่ะ จะไปยากอะไรอ่ะ จริงไหมพี่ โอเคครับนิทานครับ นิทานครับ อีดำมันร้าย